มือให้กินควาย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรวะ
สั่งตัดหัวมาเลย หัวไม่มีกี่หัวตัดให้หมดเลยไหมคะมันว่าหม่อมฉัน
อ้าววิ่งมาถูกจับไปเนี่ย
เมืองนี้มีโอ่ง เมืองราชบุรีเปล่า
อยากตายไหมยอด
แสนละหู
พี่ฆ่าทีดิ
สนธยาเป็นอะไรเนี่ย
ฆ่าเลย ฆ่าเลยทั้งคู่เลย
ไม่นาง
เอากูไปตาย
ตายด้วยกัน
ทำไมไม่หนีไปเล่า
ก็ตายมึงคนเดียว
ยอด
แสนละหู นี่มันคืออะไรกัน
ไอ้พวกชาวสุโขทัย มึงหลงกลกูซะแล้วเว้ย
กูจะหลงกลมึงได้ยังไงกูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย เอามึงมาโชว์งูไง ผมจะปล่อย
กูไม่ใช่พวกโชว์งู
โอ้กูนึกว่าลุงเป็นงู
แหมมึงนี่มันน่าสั่งตัดหัวจริงๆเลย
นี่งูเหลือม
แล้วอยากจะรู้กูไม่กลัวหรอกมีดอรัญยิก
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน
อยากจะรู้เหรอวะ กูจะบอกให้เอาบุญผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้าเป็นลูกสาวกูเองไอ้หน้าโง่
ผู้ตายแล้วบอกแล้วเราโดนโลก
องค์หญิง
เวียงฟ้า เจ้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรอ
อย่าใจอ่อนนะเพคะ
เออ เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องโกรธแค้นแทนเป็นอะไร
ไอ้เหยียบตีนแก
แหมไอ้สันดาน
โทษ โทษ
ร้องขนาดนี้คุณนึกว่าหมาแตก
ให้ร้อนลม
อะไรวะหมา
กลุ่มในอก ให้ร้อนลุม
ทำไงดีล่ะ
มันกลุ่มในอก
เสด็จพ่อ
สุดหยิบยก มาบรรยาย
องค์หญิงระวังนะเพคะ
ไม่นึกเลยว่าคนดี ไม่นึกเลยว่าคนดี
ฟังฉันก่อน
มาหลอกพี่ เอาเสียได้
ตายไอ้นนตายแน่ เป็ดกูไม่มีกุ้งกินใช่ไหม
ฟังฉันก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดรู้หรือเปล่า
นกตัวนั้นเชื่องมากไม่หนี
ไม่ต้องมาพูดมากเลย
ทำไมล่ะ
เฮ้ย
มันลืมนะ
ไม่นึกเลยว่าคนดี
อยากตาย
ทำไม
มาหลอกตัวพี่
ว่ะ
เอาเสียดาย
ฉันไม่ได้หลอกนะ
คำพูด
ฟังก่อนสิ
ของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวีมานี่
อยากตาย
มันช่างไม่มีความหมายโอ้โหโอ้โหเฮ้ย
ตายตาย
ไอ้เย้ย เป็นอะไร
ไอ้นี่ไปให้ แม่หมูทับ
อันนี้
ขอบอกท่านแม่ทัพ
อยากตาย
เราขอ บอกท่านแม่ทัพ
มึงกล้าหลอกเราอีกไหมเหรอ
บอกให้ทรา พอย่าสงสัยเรา
อย่าห้าม
ไม่มีเจตนา เราไม่มีเจตนา เราเวียงฟ้า
อ๋อ
ขออภัยเพราะถูกบังคับขู่เข็นเพราะถูกบังคับ
บังคับ
ขู่เข็น
แก้ตัว
เราจำเป็นต้องทำไป เข้าใจหรือเปล่า
จำเป็นอย่างนั้นเหรอ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ
ตายแน่มึง
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว
แก่ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัวนะ
เธอไม่ต้อง มาแก้ตัวเพราะเธอมันชั่ว เกินไปไม่เข้ามาละ
กูอยากตายมาก
ดีนะกูอยู่กับมึง
ทำไมใจร้ายแบบนี้เนี่ย
ถ้ากูอยู่ไกลโน่นนะต้องแต่กูตายแน่เลย มึงไม่อยากลอง
มึงไม่ต้องกลัวกูหรอก กูกำลังเศร้า อยากตาย
อย่าให้หลุดไปได้นะ
เข้าใจผิดแล้วนะฟังฉันก่อน เกิดแม่
เอาแต่ห้าเอากันแต่ห้า
เอาแล้ว
เอาแต่ห้าเอากันแต่ห้ามึงรู้ไหมว่า กูจะตายอ่ะ
เอาเฮ้ย เอายืดเฮ้ยอย่าอย่าทำมัน
อ๋อ
เฮ้ย ยืด
นี่นั่นน้องแต่เครื่องที่ไม่จ่ายค่าหวยแล้วมั้ง
ไปไหน
นี่นะกูอยู่กับมึง
เตือนดีๆเราไม่ฟัง
ร้องทำไม
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง มาเสียวัง แทบวางไว้ ตายแล้วมันถูกผู้หญิง เขาหลอก มันถูกผู้หญิง เขาหลอกสุดจะบอก อธิบาย องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา องค์ราชบุตร เป็นเพื่อนเรา
วิยา
คู่นี้เศร้า ยังไม่หาย
วิยา
โหน่าสงสาร
ไอ้นี่ร้องเหมือนพี่ออสเลย
ร้องเหมือนได้ไง
เราร้อนโหลด โดดทึ่ง
เอาแล้วครับ
เราร้อนโหลดโดดทึ่ง เห็นหน้ามึง กูเบาใจ
จะแหกปากทำไมนะ อืมไม่ต้องไปรอห้อง ไม่ต้องไปลำ ไม่ต้องไปรอห้อง ไม่ต้องลำ ไม่ต้องทำ กูไม่สบาย
เราสั่งทหารพาไป
ว่าไป
ในเมืองหลวงหยุด
แล้วพระราชบิดาแสน